สวัสดีครับ ชาวครีเอเตอร์ ชาว YouTube ชาวรีล ชาว TikTok ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ตี 5 เท่าไหร่ ตี 5:20 มาเลาะเบ็ดนะครับ หลังแรกนะครับ จะกินไหม ดูก่อน หลังแรกของวันนะครับ หาเบ็ดกัน เบ็ดอยู่ไหนวะ ใส่อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ ท่านผู้ชมครับ มีความเคลื่อนไหวครับท่าน หลังนี้ครับท่าน โอ้ มีความเคลื่อนไหวนะครับ เบ็ดหมูหมูครับท่าน โอ้ มีปลานะครับ น่าจะมีช่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีตัวครับผม อากาศเย็นแล้วนะครับมื้อนี้ โอ้ ถอดไว้ก่อน นี่นะครับ หนึ่งแต้มนะครับ มาแล้วครับท่าน มันครับ ได้โลกะ 2 โลแล้วตัวนี้ โอ้ แมงปลาเขา มือเลย หมาย่องตัวแหล่ได้วะ โอ้ย ปลาอยู่ไสวะ
เห็นปะ ปลาอยู่ไส
ปลาอยู่ไหน
พัน โอ้
โอ้ย นี่ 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 โอ้ หน่อยเอ้ย บัก 2 โลเลยเหรอ
2 โลเหรอ มาครับ
ดู ดู
ผลงานตัวแรก
นี่ บอกแล้ว กูจิ้งหรีดกูทำงาน
ใหญ่เยอะ
บอกเลย ถูกมาก เป็นไงครับท่าน ปลาเขามูเนเลดมาย่องตุเหลี่ย
มาครับ ตัวแรก 2 โล
เฮ้ย เอา ไปอยู่ไหน
โอ้โห
เข้าถุงก่อน ฮัลโหลพี่น้องครับ หลังจากหาเบ็ดมาดนครับ มันหมกอยู่นี่ครับเบ็ดผม มีปลาป่ะครับ ลองก่อน นี่เบ็ดครับ ปลาติ่งๆ อยู่นะครับ มาเบิ่งใส่กัน ยังไงนะครับ ปลาติ่งๆ นะครับ โอ้โห ปลาติ่งๆ นะครับท่าน โอ้ ใส่โลครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้ครับ โอ้โห ครับผม บ่ได้เห็นปลาตัวนี้ครับท่าน ท่าน มันเป็นธรรมดานะครับ หัวมันลุกวอมนะครับ เฉพาะหัวมันนี่ก็ นี่แหละครับ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้โห ท่าน ดูนะครับ แขนผมยังน้อยกว่านะครับ ยาวเป็นฟุตนะครับพี่น้อง เต็มด่างตักเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ขออนุญาตให้ดูครับ มันมาอีกแล้วครับท่าน
ไม่เห็น ไม่เห็น
นี่ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
นี่ใครคัดก่อนเลย
อ้าว
มาแล้วครับ ไหมปลาดับ
ไหมปลา
ปลาดับ เราดูคันก่อนไง เราไม่ได้ดูปลา
นี่คือไหน
ดูคันก่อน ไม่ขยับ โอ้ย ปลาดับอีกแล้ว โอ้โห
หัวครับ หัวครับ
โอ้โห
หัวโผล่แล้วครับ หัวโผล่แล้ว
นี่ ไม่ปลาดับอีกแล้ว ถุงครับ เบ็ดดี เบ็ดดีไง เบ็ดนี้เจอสายปี 80 ปอนด์นะ มันจะรุ่นไหน พอ 30 โลไหม เอาพอถึงจะเข้าถุงเลย พี่น้องครับ เบิ่งปลาตัวนี้นะครับพี่น้อง บ่ติงครับผม คันเบ็ดอยู่ซื่อๆ นะครับ แต่ว่าโตใหญ่นะครับ ในน้ำนะครับ เห็นตัวบ่ครับ ต้องไปตาดีก็จะเห็นนะครับ โตมันใหญ่ขนาดครับ มันนอนเล่นเลย โอ้โห สุดยอดเลยครับ นะ ลากมันขึ้นฝั่งนะครับ โอ้ ใส่โลแล้วครับ สุดยอดแล้วครับตัวนี้ เงาครับผม เงาไง นอนเล่นเสยแล้วครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ เอา หลังนี้มีอาการนะครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการนะครับ ตัวก็ไม่มีวะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่อยู่ ไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้โห นี่ก็ไม่น้อยๆ นะครับ เกือบโลครับตัวนี้ โอ้โห มันๆ ครับผม ปลานี่นะครับพี่น้อง ปลาอย่างนี้ ปลาตอง สุดยอดครับ ตัวสวยเลย นึงนะครับ มีความเคลื่อนไหว จากที่ตัวน้อยแต่ตัวใหญ่นะครับ ทางนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยว มีตัววะนะครับ ผมจะสัมผัสบ้างนะครับ มีปลาปะ โอ้ มีปลานะครับ โอ้ ครับผม ว่ามีไซโลครับตัวนี้ ปลาเขาหมุนหมดเลยครับ โอ้โห ครับผม เต็มด่างเลยครับ ไม่อยากว่าแห้งครับ <laughs> หมานอีกแล้วครับท่าน สุดยอดครับผม ค่ำคืนวันพระ สวัสดีครับ ชาวครีเอเตอร์ ชาวเฟซบุ๊ก ชาวริว วันนี้ยามเบ็ดคือเก่าครับ หมานมาครับทุกคน มีคันหนึ่งอยู่นี่ เอาครับ มีความเคลื่อนไหวครับ มีความเคลื่อนไหวอีกแล้ว นี่นะครับ เบ็ดครับนี่ มีปลาอยู่ครับนี่ สุดยอดครับ ทุกอย่างครับผม <laughs> บ่มีโอ โรงงานไม่มีโอ เราหาใส่เบ็ดครับ ตักเลยครับผม นี่เห็นบ่ ขออนุญาตนะครับ ใส่โล สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> วันนี้ตี 5 ครึ่ง รอเบ็ดนะครับ ข้างหลังนี้ครับพี่น้อง กุ้งหูนงเลย มีตัวปะ ลองสักก่อนนะครับ มันมีตัว มันคือปุติงคิง มันคือกุ้งเนี่ย ติงบ่ครับ มันคือบ่ติง เดี๋ยวเหงือมันนะครับ นี่บ่ โอ้ มีตัวครับ มีตัว โอ้ โอ้ ตัวปลาอยู่ไส โอ้ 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 นี่ มีอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่ ใส่ตัวปลา โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ เกือบโลแล้วครับตัวนี้ ขออนุญาตใส่ถุงนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ หม่องที่ผมมาใส่เบ็ดนี่ นี่คือหมู่บ้านนะครับ นี่คือทุ่งนา หน้าหมู่บ้าน นี่แหละ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ตี 5:40 แล้วครับ ตี 6 โมงแล้ว วันนี้นะครับ ลองใส่ สวัสดีครับ ชาวคีเตอร์ <laughs> มียังครับผม ใส่เบ็ดคือเก่าครับ มีหลังหนึ่งครับ มีความเคลื่อนไหวครับ มีปลาหรือเปล่าครับ ไม่รู้กัน นี่ครับ คันเบ็ด ตัวปลาอยู่ไหนครับ โอ้ โอ้ ไถยากเว้ย เอาตัวปลาก่อน อยู่ใส่บุ โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว นี่ นี่ ใส่โลอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวขอฟังก่อน นี่ครับ โอ้โห พี่น้องป้องไป เนี่ยเป็นฟูดครับ โอ้โห เยอะครับ นี่ นี่แล้วครับพี่น้อง หลังนี้ครับ ปลาเขาหักไปเลยครับ มันกินเนี่ย แต่ว่า ครับผม ไปยิบไปยิบนะครับ ปลานะครับนี่ ช่อนนะครับ ไม่ใช่ซิว โอ้ย อันนี้ใส่ โอ้ กำลังดีครับผม ตัวนี้กำลังดีครับ <coughs> ครับผม ขออนุญาตใส่ถุงนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ครับผม หลังนี้หายไปกับน้ำนะครับ ผมหาบ่เห็น ผมหาอยู่ตั้งโดนนะครับ วนไปวนมา หลังนี้จมน้ำนะครับ โลก็มีปลาบ่ มันบ่ติ่งเลย โอ้ ตัวนี้ตายครับผม ตัวนี้ครับผม เป็นโลเลย แต่ว่าตาย โอ้ ตัวนี้ครับผม น่าจะโลกว่านะครับ ตัวเสียดายครับที่มันตาย ป๊อด ปลาใหญ่แท้ คันหักเลยครับ หาบ่เห็น ตายอยู่ในน้ำ ขออนุญาตเก็บนะครับ พี่น้องครับ มีอีกตัวแล้วครับผม ยินเสียงจบจบจบครับผม แต่เดี๋ยวคันหายจมครับผม มันคันนี้ครับผม นั่น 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 นั่นนะครับ เดี๋ยว ผมขอใส่แนวตักนะครับ โอ้ โอ้ ขอใส่แนวตักนะครับ ว่าน่าจะเกือบโลกันแล้วครับตัวนี้ ครับผม ขอใส่แนวตักด้วยครับ โอ้ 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 ตายคนเดียว โอ้ นี่ครับผม มานี่แล้วครับผม ไปอีกแต้มแล้วครับ โอ้ ค่ำคืนนี้ตอนนี้ 5 ทุ่มนะครับ โอ้ เที่ยงคืนแล้ว ใส่กำลังงามเลยครับ ใส่ช่อน ขอเทถุงนะครับ พี่น้องครับ อีกแล้วนะครับ หลังนี้นะ เบ็ดสีตึงๆครับ มีตัวครับ อุ้ย มันขยับ ขยับ ขยับ มีครับ มีตัวครับ มีตัว มันมีบ่ มีขยับ ขยับ หยุด หยุดอยู่ นี่ครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ครับผม บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ มันมานี่แล้วครับ พี่น้องครับ กาดนี่ 5 ทุ่ม 59 คันที่สามครับผม มันหมู่พักครับเนี่ย ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ครับผม เดี๋ยวจะลองแตะๆ ก่อนนะครับ คันน้ำเปียกๆ น่าจะมีตัวครับ พอขยับเลยครับ มีตัวด้วยโอ้มีครับมีปุ่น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  โอ้ ครับบรู้ว่าจะเป็นไงนะครับ ใส่ได้ครับทุกคน โอ้ โอ้ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับใส่สวย ต้องตักครับผม มันต้องใส่ที่พึ่ง โอ้นี่ก็ เกือบแล้วครับผมรู้ครับตัวนี้ สุดยอดครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับใส่ถุงก่อน ดูหลังนี้กันนะพี่น้อง หลังที่3นะครับ มันได้กินไหมมีตัวไหม มีตัวไหมโอ้น่าจะมีตัวนะครับคิดว่านะ เดี๋ยวเห็นดำๆนะครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ มีตัวนะครับพี่น้องมีตัว ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอดึงก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย โอ้ ตากล้องคนเดียวนะครับ นี่ ครับ2 แต้มแล้วครับผม2 แต้มนะครับ3 หลัง2 แต้มนะครับ พี่น้องครับสวัสดีเช้านี้ ตี 5:35ครับผม ขั้นหักครับผม <laughs> ขั้นเบ็ดหักครับผม ดีนะครับยังเหลืออยู่ นิดนึง มีนะครับแค่นี้นะครับ
เป็นไงครับพี่น้องของแท้
เห็นโอ้บ้างเนาะ
เสียหิน
นี่ โอเค
กูรู้
เอาใส่ถุง
อ๋อปลดได้ถุงนะ
เอาละ
โอ้โห ตายเต็มคอ แม่นบ่เลย
นี่
เฮ้ยกูเห็น
นั่นน่ะ
นี่เห็นปะสอง
โอ้ย
ดึงขึ้นมาโลด
โอ้บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้
สมมัดนี่
โอ้ ละ ดูครับผม
เอายัง เออ ไป ดึงขึ้นมานำ
ไม่เตะหรอ
ดึงขึ้นเลย
โอ้โห เตี๋ยวปะ เดี๋ยวกูรู้ยังไงวะ
หึ
อย่าได้ลูกเอ้ย
ดึง เออ ดึงหญ้าขึ้นมาเลย ทั้งสองข้าง ดึงขึ้นมาทั้งสองข้าง ค่อยๆ ลากขึ้นมา แม่ง โอ้โห เลยว่ะ ปลาดุกอ่ะ
โอ้โห
ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา เป็นไงครับพี่น้อง ของแท้
เห็นโอ้เบิ้งดู
เสียหิน
นี่ โอเค
กูรู้
เอาใส่ถุง
อ๋อ ปลดได้ถุงนะ
ฮะ เอาละ
โอ้โห ปลาเต็มคอ
เป็นไง เป็นไงอะ ดูว่ามันจะกินไหมครับ อย่างนี้สายตึงๆ นะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ดูก่อนนะครับ โอ้ มีตัวนะครับ มีตัว นี่ครับ เอาหญ้าเขาก่อน มีตัวนะครับ โอ้ มีตัวนะครับ พี่น้อง โอ้ โอ้ย ไซส์สวยนะครับ มาคนเดียว ตากล้องก็คนเดียว โอ้ โอ้ย เฮ้ย ไซส์สวยนะครับ ซ่อนนะครับ ซ่อน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา นี่หน้าบ้านนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ หลังต่อกันนะครับ พี่น้องครับ ดูอีกหลังนี้นะครับพี่น้อง คันมิดน้ำเลยนะครับท่าน <laughs> ดูคันนี้ครับท่าน นี่ เพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ นี่คันมันนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นตัวมันนะ โอ้ ไม่รู้ใหญ่พอพี่น้อง โอ้ มีตัวครับพี่น้อง โอ้ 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 พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ ไซโลครับพี่น้อง โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ตัวนี้ไซโลนะครับพี่น้อง ผมไม่กล้ายก อันนี้ไซโลนะครับ นี่แขนครับ แขน โอ้โห ยอดครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ตากล้องมาคนเดียว โอ้